Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง สะอาดใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้าง
แล้วเขามาเขาจ่ายตังค์เปล่า
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ด้วยเหรอ
เออพี่อิงมาปุ๊บกินเสร็จปุ๊บเออก็เอาตังค์ไปแล้วพี่อิงเขาก็กลับบ้านอย่างเงี้ย อันนี้คือมอสต้องการอะไรมอสต้องการอะไร
ตักเองไง
ผมตักเองแล้วผม ผมไม่ไหวแล้วพี่ พี่ พี่ไม่ตักผมตัก
คือคือพี่ไม่ให้ชิม
ผมชิม
คือตักเอง
ผมตักหมดอ่ะ
ชิมเอง
บักนี่แอปเปิ้ล
กินเองอ่ะอยากกินอ่ะตักอ่ะอยากกินตักตักปุ๊บอ่ะตักตักปั๊บเอาใส่ถ้วย
กินเองชิมเอง อยากกินดิ อ่ะปั๊บ เท่าไหร่
ใส่ถ้วยใส่ถ้วย
ครับ
ใส่ถ้วยปุ๊บเอาช้อนชิม
เอาช้อนชิมไป
ช้อนชิมไปอ่าอ่าอ่าแล้วพูดคุณผู้ชมคุณผู้ชมรสชาติไหนทำหน้าแบบอร่อยมาก
ชิมปั๊บเข้าไปปึ๊บ อุ้ยโอ้โห
แอปเปิ้ลเขียว
มันก็ชัวร์ไม่ใช่แอปเปิลแดง โอเค
มันเอามาเป็นไอติมได้ยังไงอ่ะ
เออเอ้ามันเอา
มีผลมีผลของแอปเปิ้ลด้วย
ใช่ใช่ทุกอย่างทำเป็นไอติมได้หมดเออเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงแค่นั้นเอง
นี่ครับอุ้ย
เออเอามีลูกค้ามามาสิลูกมามามาไอ้มอสมอสไปเคลียร์ได้มอสไปเคลียร์ได้
มึงขา เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอะไรคะ มาเร็วมาเร็ว มาแล้ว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  มาเร็วมาเร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไม่เอาเหรอไม่กินกินอะไรคะ บานาบลูเบอร์รี่โยเกิร์ตเหรอคะ banana choc ด้วยสองอันนี้นะ
ไหนอะครับ
เอ่อบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่โยเกิร์ต แล้วก็ banana choc
เวลาออเดอร์เหรอ
two-tone ครับพี่โอ้โหนี่นี่วัดได้จากตรงนี้ครับเด็กๆชอบนี่ฮะอย่างที่พี่ก๊อฟพูดจริงด้วย
เออ นี่นี่นี่เห็นไหม
banana choc
banana choc นี่ไงเห็นไหมคือร้านเราไม่ได้เน้นสวย
ครับ
นะ
อะไรแล้วสวย
<laughs> เราไม่
น้ำลายไหล
เราไม่ได้สวย เราเน้นว่าเออมันราคาถูกถูก
ใครออกแบบเนี่ย
อร่อยฮะอะไรอ่ะ
หน้าเหมือนสีเอกชัยเลย
ไม่คืออย่างนี้คือมันมีที่มานะคือไอ้ไอ้รูปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันเรื่องโลโก้
นอกจากกัปตันแล้วยังเป็นพี่ที่เหมือนเหมือนกันนะ
เอาเอาไอติมไปส่งเด็ก เอาไอติมไปส่งเด็กก่อน
ครับ
เออ
ครับผม
เห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูดิได้ตั้งเท่านี้สี่สิบบาทในห้างได้ไหม
ไม่เดี๋ยว
ในห้างได้ไหมถามหน่อยอย่างเงี้ย
เขาสั่งแยกหรือเขารวม
รวมกัน
เอารวม
ก็เป็นที่รู้กันแล้วแถวนี้
นี่ค่ะ ค่ะ ลองชิมดูลองชิมดูก่อนชิมดูก่อน ชิมดูก่อน
โอเคไหม
ครับ
สบายใจไหม
สบายใจแล้วครับ
อ่าคือที่มาของโลโก้ก่อน
ครับอ่า
คือวันนั้นเนี่ยพี่ให้น้องที่ออฟฟิศเนี่ยส่งรูปไป
ครับ
แล้วทีนี้พอดีว่าที่งานที่ออฟฟิศมันจะมีพวกงานพวกนักร้องอะไรเก็บไว้เยอะไงใช่ไหม
ครับ
นี่มันก็ส่งรูปส่ง มันก็เลยส่งเป็นเอกชัย
เอาจริงๆผมว่าเออแต่มันเหมือนนะพี่
เออพี่ดูไงก็คล้ายวะ
นี่คือเขา
ไม่คือเราให้โจทย์เขาไปอย่างนี้
ครับ
คือเราเห็นไอ้กังนำสไตล์มันดังใช่ไหม
อ่ะ
แล้วหน้ามันตลกตลกใช่ป่ะเออเราก็บอกเออเอาเนี่ยเอาแบบกังน้ำอ่ะแต่ว่าเป็นโครงหน้าพี่นะแต่ดูแล้วตลกตลกหน่อยเออมันก็ส่งมาให้พี่ดู
โอเค อ่า
ปุ๊บพี่ดูเสร็จพี่ก็พี่ขำไงพี่ก็เออก็ได้ เออจบข่าวตรงนี้ก็เลยเป็นหน้าอย่างเงี้ยนะตัวจริงหลอกกว่าเยอะ
โอ้ใช่พี่
มากมากมาก
ใช่ไง
ไม่งั้นเรากลุ่มไม่งั้นกลุ่มเรามันจะอยู่รวมกันได้ยังไงใช่ป่ะ
อยู่นานด้วยไงเออ
กลุ่มเราเงี้ยมอสก๊อฟเจเงี้ยโอ้โหกลุ่มเราแน่นอนแหละเพื่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก๊อป ก๊อปไก่อย่างเงี้ยก๊อปไก่
ก๊อฟไก่ตุ๊กอ่ะ
น้องสาวเธอมากรุงเทพเธอมาเที่ยวหรือมาทำอานต่อใดน้องอีลบบ้านลบรถโดยสารหรือลบรถควยอะเห็นน้องมายืนแต่เช้าอยากตามน้องสาวมาคล้าวไข่คล้าวไข่อะมายืนคล้าวเกณฑ์ใช่ไหม
เดี๋ยวนะจะจะอธิบายไง
มายืนคล้าวเกณฑ์ใช่ไหม
คือกัดเข้าไปแล้วมันจะ
มันนุ่ม
มันละเอียดมากมันละเอียดมากแล้วก็
แล้วกลิ่นนมมันจะขึ้นไปที่จมูก
อ่า คือกัดเข้าไปแล้วมันจะมีความหนึบหนึบนิดนึงอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
ี ขอขอขออีกด้วย
โอเคป่ะอีกแล้ว
ขออีกหนึ่งอ่ะขออีกหนึ่ง
ขออีก ขออะไรเอาอะไรอะไร
นี่แหละฮอกไกโดฮอกไกโดฮอกไกโด
เอาเอาไปดู คือโทษนะครับคุณมอสคือตกลงว่าคุณมึงจะเริ่มกินจริงจัง
ลำเลซินพี่ลำเลซิน
ฮะเอาแล้วเลยเราไม่ได้ละ
ลำเลซินลำเลซินครับ
เดี๋ยวพี่ตักรวมให้ในถ้วยเดียวกัน
โอเคดีมาก
นี่ไงเป็นเป็นมอสนั่นแหละไม่งั้นพี่ไม่ทำให้นะ
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่กอฟ
เออ เออเพราะว่าคนอื่นพี่ทำดีกว่านี้เยอะเดี๋ยว
ที่ตักอ่ะ
เอานี่มอสมอสเอาที่ตักที่มาเล่นแล้วทิ้งไว้นี่เหรอ
นี่ไง อ่ะ ตายแล้วดูแล้วดูไว้
แล้วทิ้งไว้เนี่ย โอ้ตาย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  มอสกินซ่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทำแบบว่าสด
ฮะ
fresh เลยว่าพี่ตอนต่อวันหรือว่า
ไม่ไม่ไม่ก็จะเหลือสักประมาณสักสามวัน
อ่า
สามวันเพราะว่าคือสามวันก็หมด
ครับ แล้ววัตถุดิบพวกนี้ฮะ
ฮะ
วัตถุดิบพวกที่แบบมาทำแอปเปิลมา
ก็ต้องสั่งมาสิเราต้องมีแหล่ง
ก็คือสั่งมาแล้วก็
เออแต่เราบอกไม่ได้ไง
อ่าครับพี่
เพราะมันเป็นความลับใช่ไหม
ไม่ผมก็ไม่ได้ถามพี่
อ๋อโอเคเออ
เพราะผมรู้พี่ก็ไม่บอกผมอยู่แล้วไง
ใช่ใช่ ก็ใช่สิพี่แม่งสลันไปเองเออ
เออก็ใช่ไง
เราในเส้นใช่ไหม
ผมก็ไม่อยากรู้
แล้วจะเอารถอะไรอีกจะได้กลับบ้านไปเลยไหม
แล้วทำไมถึงเลือกเอ่อตรงนี้ครับพี่
ประเด็นแรกเลยคือเรามองว่ายังไม่เคยมีธุรกิจดาราไม่เคยมีใครเปิดในปั๊ม
ครับ เออทำไมพี่ถึงเป็นปั๊ม
ก็เรามองเรื่องจุดขายก่อน
ก็คือเป็น marketing ก่อนว่า
ถูกต้อง
ถ้าเกิดมาแล้ว
ใช่ไหมถ้ามาก็ต้องถามพี่ทำไมเปิดในปั๊ม
traffic อ่า traffic มันจะแบบ
เออใช่ไหมพี่ก็บอกว่าในปั๊มคือคนเข้าตลอดเติมน้ำมันตลอดออกตลอดบางทีก็รีบ
คนเข้ากว่า แวะมาเข้าห้องน้ำแล้วก็อ่า
อ่าใช่ไหมอ่าเพราะนั้นเนี่ยบางทีเขาก็ต้องการอะไรที่มัน
ครับ
take home ได้เร็วใช่ไหม
เหมือนที่ผมคิดเลยพี่ นี่ไงแล้วพี่ก็
ซึ่งไม่ทันไง
ก็ไม่ทันไง
เออเออพี่ก็เลยมองว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเวลาคิดเนี่ยต้องทำเลย
เออถูกต้องเพราะนั้นคือเราก็เลยมองว่าไอศครีมอันนี้คือหนึ่งถ้าเกิดรอไหวเราก็ตักให้สดๆแต่ถ้ารีบมากจริงๆเรามีเป็นถ้วยอยู่แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ๋อ
อ่ะอย่างงี้
ครับครับ
อ่ะสมมติอย่างงี้ปุ๊บอ่ะบอกหมอบอกรีบมากครับอ่านี่ช็อกโกแลตบราวนี่อย่างเงี้ยถ้าเกิดรีบรีบกลับบ้านใช่ไหมแล้วทำอย่างนี้แต่ร้านยังจริงๆแล้วคือมันได้เลิกเปิด
ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยต้องซื้อถ้วยเปล่ามาก่อนแล้วแปะสติกเกอร์แต่จริงๆถ้วยจริงๆเนี่ยสั่งทำอยู่
อ๋อนี่
เนี่ยเดี๋ยวอีกสักอีกสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยถ้วยจะเป็นแบบนี้หมดเลย
นี่นี่นี่ ครับผมนานไปป่ะพี่
จริงๆแล้วสี่สิบห้าวันนี้ไปไป
ไปอ๋อใช้ความเป็นดาราไป
เอางี้ว่าพี่ พี่พี่ไม่อย่าใช้ว่าทำเวลาพี่ไปกราบร่องเท้าเขามา บอกเขาบอกขอเร็วหน่อยได้ไหม
ครับผมพี่
นี่เข้าใจยังฮะ
เอ่อนอกเหนือจากแบบว่าเป็น walk in แล้วเนี่ยมีแบบสั่ง
ไปส่งเหรอ
เยอะๆอะไรอย่างนี้ไหมครับพี่แบบ
ได้ได้แต่ว่าต้องสั่งสามสิบถ้วยอย่างต่ำนะ
อ่ะ
เพราะว่าคือร้านเพิ่งเปิดเพราะฉะนั้นคนที่ส่งเนี่ยก็ไม่ใช่ใครไง
<laughs> โอเคไม่ไม่ไม่หมายผมหมายถึง
คือจะไปทั้งทีก็ให้มันให้คุ้มหน่อย
หมายผมหมายถึงว่าเออเวลาเขาจะยกเป็นเป็นแบบกล่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยพี่
อ๋อไม่มีหรอกไม่มีหรอกก็ต้องยอมซื้อเป็นถ้วยไปก่อนเพราะว่าบอกตรงๆนี้คุณผู้ชมคือว่าร้านเพิ่งเปิด
ครับ
ระบบก็ยังจัดไม่เสร็จเพราะนั้นก็คือ
ครับ แล้วพี่เปิดทำไมครับ
คือเพราะว่าคือพอดีว่าพี่เจอกุญแจ ก็มันได้เลิกเปิดก็ต้องเปิด
โอเค ดวงมันจะเปิดฮะเออเข้าใจกัน
เออ ดวงมันต้องเปิดมันก็ต้องเปิด
คือต้องปรับกันไปแต่ว่าโอเคคุณภาพได้แต่ว่าอาจจะ
ไปเรื่อยๆ ไอ้ที่จะเอาเป็นเป็นควอตใหญ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวรอสักพักก่อนถ้าชอบมากก็อ่ะสมมติชอบสับปะรดเยอะใช่ไหม
อาจจะมีเรื่องอ่าให้มัน อ๋อเข้าใจเข้าใจครับครับ ครับ
อ่ะก็ซื้อไปสิบถ้วยพี่ไม่ได้ด่าอะไรนี่ พี่ว่าอะไรพี่ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหม
โอเค